อากาศดีคักมื้อนี้ กลับจากทำงานมื้อนี้ย่าง 1 กิโลเต็มๆ ค่ะ ท้องฟ้าสวยเนี่ย อู้ เป็นสีฟ้าแบบ สีฟ้าสวยงามมาก สวยงามจริงๆ แถวนี้ป่าผักกะเดาข่อยละนี่ ทางขึ้นบ้าน ไปทางนั้นก็เป็น อิหยังล่ะ อันนี้เก่า คอกงัวเก่าเพิ่น พวกเพิ่นเฮ็ดฟาร์มนมงัวแต่กี้ บ้านหลังเหลืองๆ นั่นก็บ้านเก่า ถ่ายวนไป ธรรมชาติล้วนๆ ถ่ายวนไปทางขึ้นเขาข่อย นั่น ทางนี้นั่น เป็นทางขึ้นรถบัสรถเมล์